ช่วงการเรียนรู้
ตอนนี้ครับผมก็ได้มานั่งอยู่กับท่านผอ.สมชายเขียวแดงครับ วันนี้ครับท่านจะมาให้ความรู้และเรื่องราวของการปฏิบัติงานของท่านและโครงการที่นี่ประวัติความเป็นมามีความเป็นมายังไงบ้างครับ
คือผมเรียนอย่างเงี้ยนะครับว่าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเนี่ยเป็นสถานีแรกของโครงการหลวง ที่ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง
อืม
จากสภาพเดิมที่เนี่ย พื้นที่ที่เนี่ยมีการปลูกฝิ่น
อืม
มีการ ปลูกพืชเสพติด ภูเขาที่เราเห็นเนี่ยเป็นภูเขาหัวโล้นทั้งหมด มีสภาพอากาศหนาวเย็น
อืม
แล้วพระองค์ท่านเสด็จมาเยี่ยมชาวบ้านในภาคเหนือเนี่ย พระองค์ท่านรับทราบว่าฝิ่นเนี่ย ไม่ดีสำหรับบ้านเรา
อืม
พระองค์ท่านก็ดำริที่คิดจะหาวิธีการที่จะให้ชาวบ้านเลิกปลูกฝิ่น แต่ว่าก็ต้องมีพืชอื่นที่มาปลูก เพื่อที่จะเป็นรายได้ให้กับชาวบ้านหรือชาวเขาที่เรารู้จัก
อืม
นะครับก็ดำริที่จะหาพื้นที่ที่จะตั้งสถานีขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นสถานที่ทดลองค้นคว้าวิจัย นะครับเพราะอยู่ๆเราไปบอกให้ชาวบ้านเลิกปลูกฝิ่น เราจะเอาอะไรมาเป็นเป็นตัวให้เขาบอกว่า คุณต้องปลูกอย่างนี้นะดีกว่าฝิ่น
อืม
ก็ตั้งสถานีอ่างขางขึ้นมา เพื่อที่จะใช้เป็นสถานีวิจัย
อืม
ค้นคว้าพืช โดยเฉพาะพืชเมืองหนาว เพราะส่วนใหญ่บนพื้นที่สูงบ้านเราเนี่ยบนภูเขาบ้านเราเนี่ยอากาศค่อนข้างหนาว
อืม อืม
ใช่ไหมครับพออากาศหนาวเนี่ยเราก็ควรจะหาพืชเมืองหนาวมาปลูก
ครับ
แทนที่จะเราไปปลูก ลำไยลิ้นจี่แข่งกับข้างล่าง ก็ตั้งสถานีขึ้นมาเพื่อจะค้นคว้าวิจัยเราก็มีงานวิจัยเรื่องของการปลูกลูกพีชก็คือลูกท้อ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยมันมีชาวชาวบ้านเนี่ยก็ปลูกลูกท้อพื้นเมืองอยู่แล้ว ท่านก็มองว่าถ้าเราพีชฝรั่ง มาเปลี่ยนแล้วให้ผลผลิตได้มันน่าจะมีรายได้มากกว่า
อืม
ก็เริ่มทำก็ตั้งสถานีมีแปลงวิจัยปลูกแอปเปิลปลูกพีชปลูก ลูกสาลี่ ลูกแอปริคอตสตรอเบอรี่
อื
รวมทั้งผัก
ม
เมืองหนาว
อืม
แล้วก็มาศึกษาเรียนรู้เพราะเราไม่เคยมีองค์ความรู้ด้านนี้เลยก็มาตั้งเป็นสถานีวิจัยทดลองศึกษาเรียนรู้ปลูกได้บางสายพันธุ์ก็ให้ผลผลิตบางสายพันธุ์ก็ไม่ให้ผลผลิต
อืม อืม
เราก็ให้องค์ความรู้พอเราเรียนรู้ได้จากหนึ่งต้นเราก็ขยาย เป็นสิบต้นเป็นร้อยต้นพันต้นเราก็มีพื้นที่ในสถานีเราเพื่อการเรียนรู้ เพื่อศึกษาพอเราเรียนรู้เจ้าหน้าที่เราเรียนรู้โดยอาสาสมัครที่เป็นอาจารย์จากมหาลัยต่างๆ
อืม
เข้ามาเรียนรู้งานกับเราเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานก็เรียนรู้
อืมอืม
ก็เอาชาวบ้านเอาชาวเขามาเรียนรู้เราไปบอกเขาไปแนะนำเขาเขาไม่เห็นก็มาดูว่าเราปลูก
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่ให้ พาคุณโจ๊กไปดูว่าต้นแอปริคอตต้นใหญ่ๆต้นบ๊วยต้นใหญ่ๆ
ครับ
ที่เราปลูกมา สี่ห้าสิบ ปี ก็ยังอยู่เราเรียนรู้ตั้งแต่อดีต จากที่เราได้มาสมัยก่อนเราคิดว่าดีเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วปัจจุบันเนี่ยมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาเราก็มาทดลอง
แล้วอย่างสถานีเกษตรหลวงอ่างขางแห่งนี้ได้เกี่ยวโยงกับชาวบ้านชาวภูเขาในในรอบๆนี้ยังไงครับท่าน
ก็คือโดยงานของเรานะครับผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า เป้าหมายเราก็คือชาวบ้าน ที่เป็นชาวเขา
อืม
ไม่ว่าจะอยู่ที่อ่างขางหรืออยู่ตามดอยต่างๆอันนี้คือคืองานเราเลยผลสำเร็จของงานเราก็คือสิ่งที่ชาวบ้านจะต้องรับไปปฏิบัติไปปลูกนะครับคือเราไม่ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตเราเปลี่ยน
อ๋อ
ความเป็นอยู่เขาเราไปสอนให้เขาจากที่เขาเคยปลูกพืชเสพติด
ครับ
กลับมาปลูกพืชที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ผิดกฎหมายสามารถสร้างรายได้ให้กับเขาเขามีพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดอยู่แล้ว
ก็คือ อืม ครับ
เราก็ไปแนะนำไปสอนจากองค์ความรู้ที่เราได้
สร้างอาชีพให้เขาให้เขาสามารถที่จะมีอาชีพที่ยั่งยืนแล้วก็มีรายได้ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาอืม
ใช่ จากแต่เดิมที่เขาปัจจัยสี่เขาค่อนข้างแย่ที่อยู่อาศัยก็แย่อาหารก็ไม่มีสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือที่อยู่อาศัยมั่นคงขึ้นการดำรงชีวิตเครื่องนุ่งห่มอาหาร
ครับ อืม
ดีขึ้นมีรายได้มากพอที่จะส่งลูกไปเรียนหนังสือที่จะดูแลสุขภาพของตัวเอง
ถือว่าสถานีหลวงอ่างขางแห่งนี้เนี่ยก็ได้ทำประโยชน์ ให้กับชาวบ้านที่นี่ไม่น้อยเลยนะครับผมชักจะสนใจอยากไปดูวิถีชีวิตของเขาแล้วครับท่านผอ.
ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่พาไปเดี๋ยวไปดูวิถีชีวิตของลาหูเขาเรียกตัวเขาว่าลาหู
ละหูนะฮะ
ลาหูครับแต่ว่าเรารู้จักเขาในนามมูเซอร์
ครับผมงั้นผมต้องขอ
ครับผม
ขอตัวก่อนครับท่าน
ครับผมครับ
on the way ครับ ถึงแล้วครับบ้านขอบด้งผมมีนัดกับพี่มนตรีที่นี่ครับพี่มนตรีจะมาให้ความรู้ผมเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ครับ on the way ไปเลยครับสวัสดีครับพี่มนตรีสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงพี่รอผมนานไหมฮะ
อ๋อไม่นานครับสักครู่หนึ่งครับ
เนี่ยท่านผอ.สมชายให้ผมมาหาพี่มนตรีเพื่อให้พี่มนตรีสอนผมและให้ความรู้กับผมเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวดอยที่นี่ครับพี่
ครับ เราถือว่ามาเรียนรู้ดีกว่าเนาะ
ใช
ได้สอนเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูมันเหมือนเด็กนักเรียนเราสองคนมันนะฮะ
่ <laughs> ครับผมยินดีครับ
ก็ ครับ ก็คือวิถีชีวิตของมูเซอร์เนี่ยเขาเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย
ครับ ครับ
นะครับเราก็จะเห็นว่าตอนนี้การดำเนินชีวิตเขาแต่วิถีชีวิตเขาก็ยังมีอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยวิถีชีวิตเขา ทำข้าวไร่ปลูกฝิ่น
ครับ
แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรดังนั้นื
อ ม
คนที่เขาอยู่ไกล แล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอเขาก็จะ เอาฝิ่นมาสูบเพื่อแก้ปวดท้องอะไรเนี่ย
อืม
ดังนั้นในอดีตก็เลยมีการติดฝิ่นครับ
ประมาณว่ายาแก้ปวดดีกว่าผมว่า
ใช่ครับ
พี่ผมเดินทางมาที่บ้านขอบนอกผมแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยหมอกลงเต็มมากเลยพี่
อ๋อถ้า
ครับ
อากาศเปิดเนี่ยเราจะเห็นป่าเนาะครับป่าที่มันฟื้นขึ้นมา
ครับ อ๋อ
นี่ก็คือวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตเขาที่อยู่กันแบบง่ายๆการสร้างบ้านของมูเซอร์นี่จะสร้างให้เสร็จภายในวันเดียวกันหลังจากเราเข้ามาพระเจ้าหัวเข้ามาส่งเสริมอาชีพเขาให้เขาเลิกปลูกฝิ่น
อืม
ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้น นะครับเขาก็สามารถซื้อสังกะสีซื้อกระเบื้องรอนคู่มาสร้างบ้านแต่เขายังรักษาวัฒนธรรมประเพณีเขาไว้อยู่เพียงแต่ว่าการดำเนินชีวิตเขาเปลี่ยนคือหมายว่าเขาต้องมีปัจจัยห้าปัจจัยสี่อะไรเหมือนคนข้างล่าง
อืม ครับ แล้วในเรื่องของการศึกษาของที่นี่ครับ
มันก็จะมีอยู่สองส่วนคือตรงบ้านขอบดงนี้จะเป็นการเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นประถมปีที่หก
อืม อืม
นั้นเกิดจากที่พระเจ้าหัวก็บอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยให้ครูเข้าไปตามเด็กมาเรียนเพราะว่าตรงเนี้ยเขาก็ไปอยู่กับ พ่อแม่ในไร่เขาไม่รู้ภาษาไทยก็ให้ไปตามเข้ามาเรียนภาษาเรียนหนังสือ
อืม
เพื่อให้เขารู้ภาษาไทยตรงนี้ก็จะสอนถึงชั้นประถมปีที่หก
สาธารณสุขที่นี่ฮะ
ก็จะมีสถานีอนามัยปัจจุบันนี้การไปโรงพยาบาลการไปรักษาเนี่ยมันสะดวกสบายเพราะถนนหนทางดี
ครับ อ
นะครับ
ืม
แต่จกรู้ไหมว่ากว่าที่จกจะขี่มอเตอร์ไซค์มาได้เนี่ย
ครับ
คนที่ตัดถนนขึ้นดอยขางครั้งแรกคือไม่ใช่กรมทางหลวงนะครับ
เอ้าใครครับพี่
อ่าจกลองเดาสิว่าเป็นหน่วยงานไหนผมจะเล่าให้ฟังนะครับกว่าที่จะมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่างขางได้เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จพระดำเนินตรงอ่างขางตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง
โอ้ย
ลองดูว่า
ผมยังไม่เกิดเลยพี่
ถนนขึ้นอ่างขางเนี่ยตัดปีหนึ่งเก้า
อืม
แต่อ่างขางตั้งปีหนึ่งสองดังนั้นในหลวงลงหอปุ๊บก็ต้องเดิน เสด็จดำเนินเดิน
โอ้
ก็ถามว่าไม่มีถนนนะท่านก็ต้องเดิน ดังนั้นทุกหนทุกแห่งในอ่างขางเนี่ยท่านเดินทุกพื้นที่ทุกตารางนี้เราในสถานีที่เรานั่งรถขับมอเตอร์ไซค์สะดวกสบายก็เหมือนกันพระองค์ท่านเดินพระองค์ท่านถึงบอกว่าเข้าถึงเข้าใจถึงจะพัฒนาเหมือนตรงนี้เขาไม่สบายเมื่อก่อนเขา
อืม
ต้องใช้ฝิ่นรักษา
ครับ
หลังจากนั้นมาถนนหนทางสะดวกสบายเขาก็ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ
อืม
ฝิ่นก็หมดไปอาชีพเขาก็เกิดขึ้นมาแบบที่เราเห็นด้านหลังนี้ การดำเนินชีวิตเขาจะมั่นคงขึ้นมาแต่วิถีชีวิตวัฒนธรรมเขาก็ยังไม่เปลี่ยนเราก็จะเห็นว่าเขายังใส่ชุดมูเซอร์อยู่ป่าที่เราเห็นด้านหลังด้านหน้าเรา
ครับ อืม
เห็นไหมครับไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าเกิดจาก ความที่เขารักพระเจ้าอยู่หัว
เรื่องราวของชาวบ้านขอบดงที่นี่ฟังดูแล้วอิ่มอกอิ่มใจมากสิ่งที่ผมจะเรียนรู้ต่อไปคืออะไรครับพี่
จกอยากรู้ไหม
อยากสิพี่โอ้โหครับ
ที่จริงเดี๋ยวค่อยไปเล่าตรงนั้นแล้วจกจะได้
ได้พี่ ครับผม
เวได้
on the way ครับ